เป็นการประชุมคณะกรรมการหลายท่านก็จะอยู่ในคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอยู่แล้วนะครับก็จะทราบในส่วนที่เกี่ยวกับเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะปิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเราก็ให้ความร่วมมือดีๆ นะครับให้ความร่วมมือดีๆกับหลายกิจการที่เราใช่ไหมก็เลยบอกว่าเนี่ยกิจการอื่นเนี่ยเขาลงทุนมหาศาลเลย นะครับเขาก็ยอมเสียเพื่อคนมีประกาศคณะสงฆ์ว่างดการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการศาสนาต่างๆทั้งสองนี้กันเวลานี้เนี่ยคนกลุ่มใหม่ที่มานะ ตอนนี้มีคนสามกลุ่มไม่รู้มันจะตายไปเมื่อไหร่ไม่รู้เลยว่าวันไหน เพราะนั้นเนี่ย กลับมาคนเดียว แต่ว่าถ้าเกิดว่าแท็กซี่นี่วนกลับเข้าไปที่บ้านก่อนพาญาติ
ที่เกี่ยวข้องนะคะ สำหรับกลุ่มภารกิจเตรียมฟื้นฟูนะคะจะเป็นภารกิจ
เข้าสู่ระเบียบวาระที่สองครับเรื่องรับรองรายงานการประชุมเชิญครับ